พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงสาธารณสุข ซึ่งตลอดระยะเวลา แปดสิบสอง ปีที่ผ่านมา กระทรวงสาธารณสุขได้มุ่งมั่นพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นระบบที่ตอบสนองต่อปัญหาความต้องการด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เพื่อให้ประชาชนไทยทุกคนมีความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดี การดำเนินงานต่อจากนี้กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการพัฒนาสาธารณสุขตามแนวพระราชดำริ โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ พร้อมกับยกระดับการสาธารณสุขไทยให้ประชาชนมีความแข็งแรง เข้มแข็งทุกช่วงวัย และเศรษฐกิจสุขภาพไทยมั่นคง โดยจะเดินหน้าพัฒนานโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพในสถานบริการทุกระดับ ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รวมถึงการจัดระบบบริการสุขภาพเพื่อกลุ่มเปราะบาง และในพื้นที่พิเศษ ตลอดจนมุ่งเน้นให้คนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ โดยลดอัตราการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตของคนไทย และเป็นสาเหตุให้เกิดการสูญเสียต้นทุนทางเศรษฐกิจถึงปีละกว่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท ขณะเดียวกันก็จะผลักดันนโยบายมะเร็งครบวงจร เพื่อส่งเสริมป้องกันคัดกรองตรวจวินิจฉัยรักษาและดูแลฟื้นฟูอย่างครบวงจร นอกจากนี้ยังผลักดันเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพจิตและบำบัดยาเสพติด และสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนอีกด้วย ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขจะเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจสุขภาพสู่การเป็น Medical and Wellness Hub การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และยกระดับภูมิปัญญาไทยด้วยการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เพื่อช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวและขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพของประเทศไทยต่อไป ในโอกาสที่กระทรวงสาธารณสุขครบรอบ แปดสิบสอง ปี ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดคุ้มครองพี่น้องประชาชนไทยทุกคนให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าสืบไปสวัสดีครับ